ลักษณะการเกากีตาร์แบบพื้นฐานนะครับ ใช้เฉพาะคอร์ด A minor เท่านั้น เพื่อฝึกให้มือขวา ในการเกาได้ถนัดก่อนนะครับ ค่อยเปลี่ยนเป็นคอร์ดอื่น โดยนิ้วชี้จะให้ประจำที่สายที่สาม นิ้วนิ้วกลางประจำที่สายที่สอง นิ้วนางประจำที่สายที่หนึ่ง นิ้วก้อยไม่ได้ใช้นะครับ นิ้วโป้งใช้ดีดเบส คือสายที่สี่ ห้า หก ลักษณะจะสลับกันไปเรื่อยๆ ชี้กลาง ชี้นาง ชี้กลาง ชี้โป้ง ชี้กลาง ชี้นาง ชี้กลาง ชี้โป้ง ลักษณะนี้นะครับ ช้าๆนะครับ ชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป้ง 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 ถ้าทำเป็นจังหวะก็จะได้จะได้ลักษณะนี้นะครับ เคาะจังหวะด้วยเท้าไปด้วยเริ่มนะครับสามสี่ชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป่งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป่งชี้กลางชี้นางชี้กลางชี้โป่งให้ฝึกลักษณะนี้ช้าๆก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นคอร์ดอื่นนะครับ